สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน เป็นกระเป๋าคีย์บอร์ดอันนี้เลยนะคะทุกคน สีสวยมาก แจกทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย ชิ้น นี่ก็คือ map ที่เราต้องเข้าไปเล่นนะคะทุกคน แต่บอกก่อนเลยนะคะ map นี้ต้องทำในเซิร์ฟวีนะคะ ถ้าจะสร้างเซิร์ฟวีต้องเสีย สิบ Robux แต่น้องๆทุกคนไม่ต้องไปเสียเงินนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่จะทิ้งเซิร์ฟวีไว้ใต้คลิปนี้เลย แต่อาจจะต้องรอคิวนะคะทุกคน ทิ้งไว้สักประมาณสองเซิร์ฟนะคะทุกคน เมื่อทุกคนอ่ะเข้า map มาแล้วใช่ไหมคะทุกคน ให้ทุกคนอ่ะปัดปัดจอหันมาทางนี้ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นประตูตรงนี้นะคะ ทุกคน ให้ทุกคนเข้าไปได้เลย วิธีการรับก็คือทุกคนอ่ะต้องเก็บนะคะ ทุกคน เก็บชิ้นส่วนเพลงนะคะ ทุกคนทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นส่วนนะคะ ทุกคน แล้วทุกคนก็สามารถรับของฟรีได้เลย ตรงนี้เลยค่ะทุกคน อันกลาง ตอนนี้นะคะทุกคนเหลือ ห้าพัน ชิ้นแล้วนะคะทุกคน พี่ลิลลี่สอนเร็วอยู่นะคะทุกคน อ่ะ ให้ทุกคนกระโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน มันจะมีชิ้นส่วนที่มัน drop อยู่นะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากเช็คนะคะทุกคน ก็ริมซ้ายมือเลยค่ะทุกคน มันก็จะมีเลขบอกอยู่นะ ให้ทุกคนเก็บไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน จนกว่าจะครบ ห้าสิบ นะ อันนี้นะคะทุกคนเราเก็บแค่ สี่สิบห้า เองนะคะทุกคน ก็ได้แล้วนะ แล้วทุกคนอ่ะก็กดคำว่าเคลมได้เลย ก็จะมี buy item ศูนย์ Robux ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ทุกคนก็กดรับได้เลย แค่นี้เองนะคะทุกคน ก่อนจะไปก็ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ